วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุชาดา สุวรรณวงษ์เลขที่25ค่ะ
สวัสดีค่ะ นายภูผาสิริเลขที่10ค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาววิทยาลุงเลขที่ 20
สวัสดีค่ะนางสาววีณาพันธ์การเลขที่ 23 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุวรรณสาการเลขที่ 16 ค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอโครงการเรื่องบรรยายนะคะ
ความหมายของการบรรยายนะคะ เป็นการพูดหรือเขียนเพื่อบอกเล่าเรื่องราว ความรู้ หรือเหตุการณ์ต่างๆ อย่างละเอียดและเป็นลำดับค่ะ
การบรรยายเรื่องมาโรงเรียนวันแรกนะคะ เช้าวันแรกของการไปโรงเรียน ฉันรู้สึกตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นแต่เช้าเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมและรอรถส่ง ฉันเห็นครูและเพื่อนยืนต้อนรับอย่างอบอุ่น ตอนเข้าเรียนคุณครูสอนเรื่องง่ายๆ เพื่อให้ปรับตัวทันแรกผ่านไปอย่างรวดเร็ว ฉันรู้สึกมีความสุขและอยากมาเรียนทุกวัน
สรุปนะคะ การเล่าเรื่องหรืออธิบายเหตุการณ์ตามลำดับเวลาอย่างตรงไปตรงมา โดยเน้นความชัดเจนและสาระสำคัญ เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจเรื่องราวได้อย่างง่ายดายค่ะ
ขอจบการนำเสนอ